คุณจะเรียนแล้ว ไม่ใช่จะลูกจมโบ ลงแลตา
ใต้ห้องเปรตเปรต
ข้ามาดิญาตากูนะผมมาตาเดี๋ยวมาตีญาตาไม่ได้ ตับเปรตน้อย เราไม่ได้น้อยมาได้ตาเดินตาเชี่ย
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
มึงมาแรงนะกูมาจะแรงกู น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้จะปั่นหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้จะปั่นลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ อย่าว่าก็เลย เหตุตึง มานานเดี๋ยวมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แต่ก็มาเอ็นตึงเอ็นเหมือนคนเนี่ยว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเอ็นกว่าแจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ จะกลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีการได้ตื้อร่มจะเลยละ
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาเหตุแม่ไม้จะป่านิน
ค่ะแม่ไม้ป่านิน
ร้อยจริงกว่าป้า เหตุตึงมีพัวไหมน้อง
แม่ไม้อะพวกนี่นะ ตามมาว่า
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ เดี๋ยว เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งอะปะนั้น ปลาปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยละ
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เหลือกมาแล้ว
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แค่เน้อมาก่อน
คนก้อนอยู่กกร้อย
โคกลอย
ค่ะกกร้อยทีหนึ่งแหละครับ แค่ตาจัดใจคนหนึ่งกัน
เต่าอันเลย
ตาไม่ไม่หมากองจัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ อันเทลุ่มอย่างเสียร้อย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
ข้าอยู่คนเดียวแหละ ขี้กลั่นมั่วแหละครับคนใจ บางทีเราทำให้ก็ไม่ถูก ความเข้าใจมันไม่ตรงกันก็เลยเกิดปัญหา
นี่
ค่ะ คิดได้บางทีเราทำกับข้าวกับเมื่อจานอยากแกงใส่เปล่าเอาก็ไปกินแกงตีมั้งเลยมั้ง ทำยาก ขั้นเลยกันสงกรานต์เชิญชวนไปเที่ยวชายเลเอ้าก็รอบก็ที่หนังชายหาด ถึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกแปลก
ตึงเลิกกันเลยค่ะเลิกกันค่ะ ตึงจ้านไม่ใช่เหมือนเพื่อนจ้านพอคำจะนอนได้ไหม ถึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ถึงจ้านพอเกคำจะนอนนะ ถึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
อ่า ไปพวกเขาเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกก็แล้ว